บทที่สองสระอา เริ่มได้
กออากา
มองนี่ นี่ดูสนใจนี่ ตัวอะไรเนี่ย
งออางา
เออ นี่
ตออาตา
เออ
นออานา ยออายา
อืม
พออาพา
เออเก่งมาก
หออา
นี่ตัวอะไร ทออะไร
ทอทหาร
ทอทหารต้อง
ทออาทา
นี่ตัวอะไร
มอม้า
มอม้าก็ต้อง มอ
อามา
อันนี้ตัวอะไร ตัวอะไร เนี่ยตัวอะไรพยัญชนะอะไร
ออ่าง
เออออ่างก็ต้อง
หอ
ออ่างก็ต้อง อ อา
อา
อา จะจับทำไม อันนี้อะไร
หอ